นั่นคือว่า และที่สำคัญคือไม่ได้ความชื้น
ถูกต้องนะครับ สวัสดีครับ อู่ช่างบีมนะครับ เดี๋ยวเราก็ นะครับ เราจะมีคลิปประกอบเครื่อง ปั่นไฟนะครับ เป็นเครื่อง 15 แรงนะครับ แต่ว่าใช้กับ 13 แรงได้นะครับ ตอนแรกนะครับ ผม 13 14 15 แรง ใช้ประเก็นอันเดียวกันนะครับ ก้านก็อันเดียวกันนะครับ เขาจะมีเขียนว่า 188 นะครับ ก้านก็จะเขียนว่า 188 นี่ประเก็นเขียน 188 จะใช้ได้ 13 14 15 แรงนะครับ แต่ ทีนี้ ลูกสูบนะครับ ผมสั่งมาผิด ผมก็คิดว่ามันเท่ากันหมดนะครับ อันนี้เป็น 188 เท่ากับนี่เลย นะครับ แต่ทีนี้จริงๆแล้วลูกสูบเป็น 190 นี่เขียนว่า 190 190 ก็ตกอยู่ 15 แรงนะครับ เครื่อง 15 แรง 188 ก็จะอยู่ที่ 13 แรง นะครับ 13 แรง ผมสั่งผิดนี่สั่งมา คืนอะไรไม่ได้ด้วย ผมก็เลย สั่งก็สั่งใหม่เลยนะครับ 15 แรงเป็นรหัสที่เขียนที่ลูกสูบ 190 13 แรงเขียน 188 นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ฝากติดตามผมด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปประกอบเครื่อง ปั่นไฟ 15 แรง ให้ดูนะครับ สวัสดีครับ นี่เดี๋ยวขาดลูกปืน เดี๋ยวผมไปซื้อลูกปืนก่อนนะครับ ต้องไปเทียบเบอร์นะครับผม ลูกปืนข้อ สวัสดีครับ